Darling, I got my trust issues. Wanting you stay away. If we meet at the rendezvous, take me away, sunlight.
สวัสดีครับ ผมปันจากร้าน Millionhead Pro ครับผม วันนี้จะมารีวิวไมค์สัญชาติอังกฤษชนิด Multi Pattern Large Diaphragm Condenser จากแบรนด์ SONTRONICS รุ่น STC 3X ครับ ต่อไปเราก็จะมาดูกันนะครับว่าด้านในกล่องเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ในกล่องนะก็จะมีแถมคู่มือการใช้งานให้นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะมีแถมเป็น Pop Filter นะครับผมทำจากวัสดุไนลอนอย่างดีครับผม ต่อไปครับ เป็นสายไมค์ XLR ครับผมขนาด 3 เมตร คุณภาพดีเยี่ยมครับผม แล้วก็มีแถมเป็นถุงครับสำหรับใส่ไมค์ให้ด้วยอีก 1 อัน แล้วก็มาถึงพระเอกของเราครับ ก็คือเจ้าตัวไมค์นะครับผม อันนี้ที่ผมรีวิวนะครับจะเป็นสีเงินนะครับ สินค้าจะมี 2 สีด้วยกันก็คือสีดำแล้วก็สีเงินนะครับ แล้วก็สุดท้ายเป็นตัว shock mount ที่เขาแถมมาให้นะครับ เป็นแบบ Spider Style นะครับผม วัสดุแข็งแรงครับผมต่อมาเราก็จะมาดูที่ตัวพระเอกของเรากันเลยครับ ก็บริเวณด้านหน้าเนี่ยก็จะมี filter switch บริเวณด้านซ้ายนี้นะครับ แล้วก็มีปุ่มสำหรับการปรับ pad อยู่ทางด้านขวา 3 โหมดอย่างที่ผมอธิบายไป แล้วก็ทางด้านหลังครับจะเป็นในส่วนของปุ่มที่ไว้ใช้สำหรับการปรับ Polar Pattern ครับสำหรับแบบแรกก็คือการรับแบบ Omnidirectional ครับผม ซึ่งจะเหมาะมากๆสำหรับเวลาที่เราต้องการอัด miking เสียง room เวลาที่เราเล่นสดหรือว่าอัดเสียงกลองอะไรเงี้ยครับผม ก็จะเป็นรูปแบบการรับเสียงแบบรอบทิศทาง ส่วนแบบที่ 2 ก็คือสวิตช์ตรงกลางนี้ครับผมจะเป็นรูปแบบการรับเสียงแบบ cardioid ครับเหมาะสำหรับเสียงพูดเสียงร้องครับผม แล้วก็แบบสุดท้ายก็คือเป็นแบบ Figure of Eight ปรับไปเป็นแบบซ้ายสุดนะครับผมก็จะเหมาะสำหรับเวลาที่เราต้องการอัดเสียงคนพูด 2 ฝั่ง หรือว่าจะเป็นเสียงฟลุตหรือว่าเสียงในวงที่มีทิศทางของเสียงเนี่ยมาจาก 2 ด้านที่ตรงกันข้ามกันครับ แล้วก็มาถึงในส่วนของ filter switch นะครับผมมีเลือกด้วยกัน3แบบ ถ้าเกิดปรับเป็นซ้ายสุดแบบนี้เนี่ยก็คือจะเป็นแบบ linear ครับผมก็คือเราจะ bypass ไม่ทำการ high pass อะไรเลย ส่วนตรงกลางจะเป็นอยู่ที่ 150 Hz ครับผม ซึ่งเหมาะสำหรับเวลาที่เราต้องการจะอัด เสียงกีตาร์อะคูสติกอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับผม มันจะช่วยลดปริมาณเสียงทุ้มในย่านต่ำได้ค่อนข้างดีครับ แล้วก็สุดท้ายก็คืออยู่ที่ 75 Hz ครับผม เหมาะสำหรับช่วยลดเสียงก้อง แล้วก็เสียงรบกวนในย่านต่ำได้ดีมากๆครับ สำหรับใครที่อยากรู้ว่า character เสียงแล้วก็คุณภาพของมันเนี่ยเป็นยังไงก็เดี๋ยวผมจะพาส่งต่อไปในช่วงของทดสอบเสียงของ Millionhead Pro ครับ ไปชมกันเลยครับ
Wandering the streets all through the night, searching for the one to make me right. Wondering if she's the shade of you. And if so, should I try to see it through? Darling, I got my trust issues, wanting you stay away. If we meet at the rendezvous, take me away sunlight. Darling, I got my trust issues, wanting you stay away. If we meet at the rendezvous, take me away sunlight. Oh, oh, oh.
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเจ้าตัว SONTRONICS STC 3X Pack ครับผม ก็หวังว่าทุกท่านที่ได้รับชมจะได้รับข้อมูลนำไปประกอบการตัดสินใจเลือกซื้อไมโครโฟนคอนเดนเซอร์ดีๆ สักตัวหนึ่งไว้ประกอบสตูดิโอที่บ้านครับสำหรับใครที่สนใจนะครับผมก็สามารถติดต่อร้านของเรา Millionhead Pro ได้เลยนะครับ ร้านของเราตั้งอยู่ที่รามคำแหง 24 แยก 30 ครับผมก็จะอยู่เยื้องกับสนามกีฬาราชมังคลากีฬาสถาน แล้วก็ติดกับมหาวิทยาลัย ABAC หัวหมากนะครับ ส่วนช่องทางการติดต่อทางออนไลน์นะครับผมสามารถดูได้ทางด้านล่างนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับที่รับชมคลิปจากทาง Millionhead Pro ของเรานะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ